นี่จ้ามามา มากินจุตับนำกันจ้าพี่น้องนี่จ้าปอบหวีดมาจ้าปอบหวีดมาจ้าเอาใส่กันไปโหลดนี่ตุ้มตุ้มตุ้มใส่กัน อุ้ยเจ้าติด อืม อืม โคตรตับ เต็มเต็มตาเลยค่ะ ตับงามงามพี่น้องจ้าเบิ่งเนื้อก็งาม แมงวันก็มาคือเก่าบัดนี้อ้าวมาจ้าบัดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะ ปุณปุณพาเพลินค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาพี่พาน้องมากินซอยจุคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋ามึงนะคะ วันนี้เด็ดโอ้ยนี่มึง ได้ตับมา ตับงามงามพี่น้องค่ะมึงนะ แต่แซ่บ โอ้ยเยิ้มเยิ้มเลยค่ะเลือดโอ้ยบักแตงบักเกลือ เบิ้งเนื้อพี่น้อง เบิ้งเนื้อเนี่ย เนื้อฉ่ำมากค่ะ สดๆนะคะ เนื้อตรงนี้เนื้อลูกชิ้นพี่น้องค่ะเอาสามสิบกีบมาเนี่ยมาแกมแบะเนี่ยจักหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะ กราบขออภัยสำหรับพ่อแม่ผู้น้องผู้ใดที่เพิ่นบ่กินเนื้องัวบ่กินเนื้อดิบนะจ้าพี่น้องค่ะมาจากสายโหดสายจวดจักเฮาจวดจัดฟาดบึ้มไปนำกันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สามสามสิบกีบโอ้เอ้าโอ้ยสามสิบกีบซ้ำนี่นึงตัวนี้พี่น้อง ออกก่อนเลยคำแรก บ่อยากปานใดเด้อค่ะมื้อนี้ อืม บรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ ลมไวๆ กลางทุ่งนา ข้าวเขียวขจีค่ะพี่น้อง ท่านไปทัวร์ไปถีบหรอก กินตับกินตับ ตับหวานพี่น้อง ยำยากแห้งค่ะพี่น้องปวดแขว ว่าเปลี่ยนเหล็กไอเปลี่ยนนั่นยางมาใหม่ค่ะ เป็นสีตึงๆเลยจักหน่อย อย่างตาว่าพี่น้องค่ะ หันหน้าใส่แบบพี่ตะเวน เป็นแสงตะวันตะเวนจ่าเลย เอาเป็นกรุบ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  หวาน พอยค่ะ ปวดแขวน้ำมะเขือ อืม โคตรตับ ขอแป๊บนึงนะคะ ยำตัวยังไงเจ็บแขว เต็มเต็มตาเลยค่ะ หันหน้าถึงทางค่ะพี่น้องค่ะบ่คิดว่าสิตกเด้อปะเนี่ย อืม อือหือ อืมว่าเห็นยังไงค่ะพี่น้องเต็มตาเลย เอาค่ะพี่น้องค่ะอิตาเวนไล่แล้วบัดนี้ค่ะ คลิปนี้สิขอจบสำนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ช่องปุณปุณพาเพลินนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่านที่มากดคอมเมนต์กดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ อืม ไปพบพอกันไม่คลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆค่ะเมื่อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย